กับคนนี้ครับ ทุกคนรู้จักคนนี้ไหมคนนี้ ก็เป็นเออ โอ้ย ผมก็อยากไม่ได้ บอกบอก ทุกคนรู้จักคนนี้ไหมเออถ้าเออพี่คนนี้มาเห็นก็คอมเมนต์นะครับ น่าจะต้องมาเห็นแน่นอนว่าเป็นคนที่ผมติดตามอยู่ก็คนที่บอกว่าถ้าใครอยากเล่นกับผมก็พิมพ์มาแล้วพิมพ์มือเนี้ย V V หนึ่งนะตรงเนี้ย ผม ถ่าย ผมถ่ายคลิป ผมถ่ายคลิป เฮ้ยด้านหน้าจำไม่ แนวไหนจำไม่ได้มากตอนนี้ไม่มีใครไปดูแนวหน้าเลยอะ ตัวบอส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 อยู่ข้างๆเส้น ตัวบอสตัวบอสเส้นตัวบอสตัวบอสอยู่ข้างหลังมึงอะเส้น เฮ้ยทุกคนตอนนี้ก็เยี่ยมเยี่ยมมากเลยนะครับ เออก็เออคุณถ่ายคลิปดูไหมน่ะ เขาน่าจะโหลดแอปพลิเคชันมาถ่ายคลิปหรือเปล่า หรือเปล่านะครับผมก็ได้เล่นกับเขาแล้วนะครับดีใจโคตรได้เล่นกับคนรู้จัก ซึ่งเป็นคนรู้จักใน YouTube แต่ไม่เคยเห็นหน้ากันนะครับ ก็รู้สึกดีถึงจะไม่เคยเห็นหน้ากันผมก็รู้สึกดีใจที่ได้เล่นกับเขา เอออุ้ยใครยิงครับ เอ้ยเอ้ยมันจะตายชุบหน่อยชุบหน่อยพี่ชุบหน่อยชุบหน่อยครับ ชุบหน่อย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  ชุบหน่อยชุบหน่อย เออสวย โอเค เออ โอ้ย ยิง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  โอ้ย เออ เอ้ย เออ สถานการณ์จำเยี่ยมอ่ะ ไปไปไป พี่คนนั้นอยู่ไหนวะ ทำไมเนี่ย อยู่แนวหน้าเหรอ พี่คนนั้นเขาอยู่แนวหน้าเหรอทุกคน แต่แนวหน้าเขาไปอยู่ทำไมแนวหน้า แล้วผมเอ้ยแนวหน้าแล้วพรุ่งนี้ผมเบี้ยว <laughs> ไม่ต้องไปฟังนะครับแนวหน้าพรุ่งนี้ผมเบี้ยว ผมเบี้ยว ผมเบี้ยวอย่าไปฟังนะครับแนวหน้าแล้วพวกนี้ เฮ้ยแต่พี่พี่ไปได้ไงอ่ะ ใช่ใช่เขาหรือเปล่า โอ้ใช่ใช่ เฮ้ยพี่ไปทำไมอ่ะโอ้โห โคตรเยอะเลย โอ้โหพี่รอดได้ไงนะเอ้ยชุบหน่อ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 ย โอ้โหพี่เขาก็เฮ้ยใครก็ได้ชุบด้วย ไอพีเทนอยู่ไหนวะ ไอพีเทนชุบด้วยชุบหน่อย เบนเทน ชุบด้วย ชุบด้วยชุบด้วย ชุบด้วยชุบด้วย ชุบหน่อยเบนเทนนะ ชุบหน่อย โอ้ยทุกคนไอ้ที่มาชุบมันแบบจะผ่านแล้วแต่ผมไปนะ ชุบแล้ว ชุบชุบแล้ว รีบชุบ ไม่ชุบเหรอเฮ้ย ไม่เป็นนะ กดตรงนี้ดิ กดค้างไว้ นั่นแหละคือการชุบ โอเคทุกคน โอ้ต้องไปสอนวิธีชุบนะครับใช่ไหมพี่ เออผมว่าคนนี้เออพี่คนนี้เขาน่าจะ ไม่เออไม่เปิดไมค์หรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่มาถ่ายคลิปเราบอกหรือถ่ายคลิปอยู่ แต่สำหรับผมผมถ่ายคลิปหมดแล้วครับเวลาเล่นกับคนรู้จักผมถ่ายคลิปหมดแล้ว ตอนนี้เทนมันตะโกนย่ำแย่มากน่าจะย่ำแย่ที่สุดเลย ร้อยตัวเลยเหรอผมว่าไม่ขนาดนั้น โอ้โหผมว่าใช่ โอ้โห ทุกคน พี่ ช่วยผมด้วย ผมว่าตายเลยตายแน่โอเคเออเฮ้อ เออแล้วรีบรีบจัดการให้เสร็จแล้วนะ โอ้โหไม่เอ้ย ทำไงดีอะ เออทำไงดีอะ ไปไม่ได้วะ เดี๋ยว พี่พี่ทำไมทำไม เพื่อนชุบได้โอ้โหพี่เขาก็ชุบไม่ได้คือกันว่าหืมเขาก็ยำเย่คือกันนะ เพราะว่าตอนนี้ซอมบี้มันมาบุกยับเลย โอเคขอบคุณครับ วันนี้สถานการณ์ย่ำแย่มาก ให้ทำไงเดี๋ยว ส่งปะ เห็นอยู่ไหนครับ อ้าวผมไม่เห็นมันเลยนะ เรามาลุยได้ มาแล้วเปลี่ยนแมปแล้วทุกคน โอ้ผมก็ร้อนอยู่นะครับมาอยู่ตรงนี้ครับจะได้ไม่มีเสียงรบกวนผมก็มาอยู่ตรงนี้ครับผมร้อน ถ้าผมอยู่ แต่ตอนนี้คนอยู่ผมอยู่ตรงนี้นะอย่าอย่าพูดมากนะอย่าพูดเยอะอย่าพูดมาก พี่คนนั้นบอกว่าเรามาลุยกันเถอะใช่ไหม
อืม
อะไรครับ
ดูดู
อยู่ตรงนี้เราพี่คนตายแล้วผมก็ชุบไม่ทันอ่ะนะคุณมาแล้ว
อืมพี่อยู่ในด่านแรก
ไป เล่นเกม ว้า
น่ะพี่อยู่
ใช่ใช่ คุณรู้จักชื่อเขาเหรอ คุณรู้จักชื่อเกมแบบนี้เหรอ แต่ผมไม่รู้จักนะครับ ผมกดเล่นมั่วๆ
อืมพี่อยู่ในไหนอ่ะ
อันนี้ผมเลือกเองผมก็ เห็นแล้วผมก็เข้ามานะครับแล้วคนนี้เขาเข้าตามหรือเปล่าพี่คนนี้เขาเข้าตามหรือเปล่า หรือไม่ได้เข้ามาตาม หรือบังเอิญกดพร้อมกันแล้วเข้ามาเจอหรือเปล่านะ ใช่ไหมครับ
ว่าง
แล้วคุณดูคลิปนี้อยู่ก็ช่วยบอกด้วยนะ อืม พี่คนนี้เขาไม่มีเออการล้มหรือให้คนชุบเลยครับเขาตึงเกิน ผมก็ไม่รู้จักชื่อเขานะชื่ออะไรอะ ผมจะเรียกว่าอะไรดี
อุ้ย
ผมจะเรียกว่าว่าอะไรเดียว ผมจะเรียกว่า ไม่น่าเลย
น่าน่าโด
<laughs> ผมจะเรียกว่าพี่เขาเลยกันนะ
น่าโด
ผมจะเรียกว่าคุณหนึ่ง
น่าโด น่าโด
อะไรครับ
มันอยู่ที่ตัว
โอ้ โอ้โห ผมจะเรียกว่าคุณ ที เค แล้วกันนะ คุณ ที เค
น่าน่า
ผมจะเรียกว่าคุณ ที เค แล้วกันนะ
น่ากดออกกดออก
โอ้ยผมเล่นกับเขาอยู่ คุณก็ต้องเข้าใจด้วย เออ เออ ยำแย่มาก เออ เออเออเออ เข้าใจแล้ว
เปิดมาก็เจอแบบดีๆเลย
ไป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  ถ้าเป็นน้องแล้วก็มีเป็นคนที่ผมรู้จักมาเล่นด้วยผมก็จะเล่นกับคนรู้จักครับ
แต่คนนี้
เออ ยิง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 เออ เดิน เดี๋ยวสักพักผมก็จะกดออกเลย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยดูบอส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 
น่ะ
อ้าว
ฉันเล่นมันต่อดับโดดีกว่า
อ้าวอ้าว
ได้ไหม
ทุกคนผมเอาตัวรอดไม่ได้เอาตัวรอดไม่ได้ทุกคนอ้าวอ้าวมันมีตัวบอสหลายตัวเลย เอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ยผมวิ่งก่อนผมวิ่งก่อน
น้องเล่นแบบนี้กับมันเด่นไหมครับ น้องเป็นคนน่ารักนับจุ๊บ
โอ้ไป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 เร็วเร็ว ยิงโอ้โห
ชิชูอู จีวอยอ๋อ
เออโดนไม่ได้
เอ้ย หมา มาเทนกับพวกนี้
เออ เออเออ
น่า น่าเทนเล่นกับพวกนี้
เออครับเออเออ
เดี๋ยวคนคู่กับประเด็นไม่ดี อุ้ย
เธอเจ็บแล้ว เขาก็เสียชีวิตเหมือนผมแต่เขาเสียชีวิตแค่แบบนี้ผมเสียชีวิตกับตัวบอสเลยเออ
นาโด นาโด
โอ้คุณอยู่ไหนครับแต่ผมอยู่ใกล้ๆเขาเผื่อเขาตายหรือผมผมตาย จะได้ให้ชุบไปไปไป skeleton หลายตัวเลย น่าจะเป็น skeleton ซอมบี้โอ้ย โอ้ยทุกคน อืมเดี๋ยวไปดิ เดี๋ยวไปสิ แล้วผมก็น้อยนะ
อืมอืมอืม
โอ้โห
จะมีเงินที่ไหน
โอ้โหทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ